ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel คนหลงเบ็ดนะครับกับผมเอกคนหลงเบ็ด วันนี้ไม่ได้ตกปลานะครับ แต่ว่าเราจะมาทำเหยื่อนะไว้สำหรับตกปลากัน ที่ผมใช้เป็นประจำเลยก็คือจะเป็นกล้วยนะครับ หมักกับกากน้ำตาลนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรวัตถุดิบที่เราต้องการที่เราจะใช้นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ กล้วยครับเป็นกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าอันนี้ค่อนข้างจะเก่านิดนึงนะแต่ว่าใช้ได้อยู่นะครับไปหามากล้วยกล้วยนะครับกล้วยกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็ กากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลแบบนี้นะไปหาซื้อมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่ผมใช้อย่างหนึ่งก็จะเป็น เหล้านะครับ สาสาโทนะน่าจะสาโทนะครับดมแล้วจะเป็นกลิ่น แหม แหมมันจะมีกลิ่นที่แบบหอมนะครับชวนรับประทานทีเดียวเชียวนะครับนี่คือสิ่งสามอย่างที่เราต้องการใช้นะครับแค่นี้เลยนะครับมาเรามาดูกันนะครับว่าทำไงกันบ้างนะครับ เราก็เริ่มจาก ปอกกล้วยนะครับปอกกล้วยนะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปในโหลนะครับที่แล้วแต่ท่านจะมีเลยนะครับนานามี นะครับภาชนะอะไรก็ใส่ไปแล้วกันนะครับ เหยื่อสูตรนี้เหมาะกับอะไรที่ผมใช้นะครับแล้วที่ผมได้ปลามาก็จะเป็นที่ผมได้นะมียี่สกมีปลายี่สกมีปลากระมัง ตะโกกตะเพียนนะครับที่ได้นะครับส่วนนานาเอาไปลองแล้วได้ปลาอะไรอย่างอื่นกันบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยกันนะครับว่าเอ้ยเอาไปใช้แล้วเนี่ย มันได้ผลหรือเปล่าผมหมักไว้เอ่อประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ สองสามอาทิตย์นะครับ แล้วก็เอาไปตกนะครับใครจะสักหนึ่งอาทิตย์ผมว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ หมักยิ่งนานยิ่งดีนะครับยิ่งนานยิ่งดี ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามนะ channel คนหลงเบ็ดนะครับ channel ตกปลาเล็กๆ channel นี้ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ อ่าผมเอาประมาณนี้ด้วยกันนะครับเพราะว่าผมทำเป็นแค่ตัวอย่างแล้วกันแล้วก็ขยำนะขยำกล้วยให้มันเละๆหน่อยนะครับเพื่อว่ากากน้ำตาลมันจะได้แทรกซึมเข้าไปนะครับ บี้ขยำให้เละได้เลยนะครับเท่าที่จะเละได้ยิ่งดีนะครับ อืมเนี่ยบี้ไปขยำไปเละๆนะครับอ่าขยำไป บี้ไปนะครับ อ่ะนะครับ อ่ะนี่ก็เละได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้กากน้ำตาลนะครับ กากกากเอานะครับกากกากเอา กากกากเอา กากเอาให้เราเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันทั่วนะมันทั่วมันท่วมนะครับ กับ กล้วยที่เรามีนะครับ แล้วเราก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นะครับ อ่า นะครับกลิ่นหอมหวนชวนรับประทานทีเดียวเชียวนะครับ แล้วปลาจะเหลือหรอนะครับปลาก็ต้องอยากจะกินเช่นเดียวกันนะครับอ่ะแล้วเราคลุกเคล้าเข้าแล้วนะครับส่วนผสมต่อไปนะครับ เหล้าสาโทถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นเหล้าขาวก็ได้นะครับเนี่ยพอดีผมมีเหล้าสาโทอะไร อยู่พอดีนะครับ กลิ่นหอมจะได้นะครับเหล้าสาโทนะ ไม่มีก็เหล้าขาวนะครับ เปิดแล้วโหกว่าจะเปิดได้ มือลื่นนะครับนี่นะครับก็เราก็ใส่ถ้าอย่างที่บอกถ้าไม่มีก็เอาเป็นเหล้าขาวก็ได้นะครับสามสิบห้าดีกรีและสี่สิบดีกรีก็ว่าไปผมมีสาโทก็ใส่เข้าไปนะครับพอประมาณให้มันมีกลิ่นนะครับมันมีกลิ่นของ เหล้านะครับ กลมกล่อม นะๆลองไปผสมดูนะครับกลิ่นมันกลมกล่อมแหมน่ารับประทานทีเดียวเชียวนะครับ ต่อไปก็คลุกเคล้าแล้วกันให้เข้ากันนะครับสมมุติว่าผมคลุกเคล้าคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ <laughs> ผมไม่อยากจะเอามือไปจุ่มแล้วมันเลอะนะครับ นะครับมันก็จะเป็นแบบเท่ากันแบบนี้นะครับอืม นะครับเวลา เวลาเอาไปใช้ก็ ผสมกับแค่ลำและขนมปังนะครับแค่นั้นแล้วก็ใช้ หัวเชื้อนะครับกล้วยหมักกับกากน้ำตาลนะครับแล้วก็ตกได้เลย ผสม คลุกเคล้าดมแล้วให้มันมีกลิ่นของ เหยื่อของเรานะครับกล้วยหมักกากน้ำตาลเนี่ยดมแล้วมันมีกลิ่นครับแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วรับรองว่านะครับ มีตัวเป็นโดนอย่างแน่นอนนะครับอ่านี่ผมก็จะหมักไว้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับ อ่าถ้ารีบก็หนึ่งอาทิตย์แต่นี่ผมมีที่ผมหมักทิ้งเอาไว้แล้วนะครับอันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างผมมีที่หมักทิ้งเอาไว้แล้ว นี่นะครับผมหมักไว้ น่าจะเป็นเดือนละนะเป็นเดือนแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะเหลวนะครับแหมคลุกได้ง่าย ๆนะครับ เอาไปลองใช้กันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะนะทุกคนที่รับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับแล้วลองไปใช้ด้วยกันนะครับได้ผลยังไงช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่กันถึงณตอนนี้แล้วกันนะครับได้ปลาอะไรเม้นกันด้วยนะครับ ไปนะครับเจอกันต่อนะครับคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนครับไป